ถ้าคุณเป็นผู้บริหาร 3 สิ่งที่คุณควรทำข้อแรกคือการที่คุณมี IQ ค่ะ มีความสามารถในการที่เราจะแก้ปัญหาโดยใช้ความรู้ที่เกิดจากการเรียนรู้การศึกษาของเรา หรือเกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของเรา มาใช้ในการแก้ปัญหาให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาได้ในทุกๆปัญหา กล้าที่จะตัดสินใจในการเลือกทางเลือกของการแก้ปัญหาต่างๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจในการให้คำปรึกษาในการแก้ปัญหาใด ๆ ก็แล้วแต่ เมื่อผลลัพธ์ของการแก้ปัญหาออกมาดี ก็ให้เราชื่นชมผู้ปฏิบัติหรือผู้ใต้บังคับบัญชาของเราโดยตรง โดยที่ไม่เอามาเป็นผลงานของตัวเองทั้งหมด 100%นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การตัดสินใจนั้นทำให้มันแย่กว่าเก่า ปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิม เราจะต้องเรียนรู้ในการปรับกลยุทธ์ ปรับเปลี่ยนวิธีในการทำมันให้ดีขึ้นไปกว่าเดิม ไม่ใช่หนีปัญหาค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือความถนัด นั่นหมายถึงความถนัดในบทบาทหน้าที่ของเรา คนที่เป็นหัวหน้าหรือว่าผู้บริหารไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกเรื่องนะคะ แต่เราจะต้องรู้ในบทบาทของเราว่าเรามาที่นี่เพื่อบริหาร เพื่อเป็นหัวหน้างาน และรู้กรอบของงานของหน่วยงานของเรา ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง หาวิธีการที่ปรึกษาเพื่อที่จะคอยชี้แนะการทำงานของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้สามารถขับเคลื่อนการทำงานไปได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ และข้อที่ 3 มี EQ ซึ่งก็คือความฉลาดทางอารมณ์ เราจะต้องเข้าใจตนเอง และก็เข้าใจคนอื่นด้วย รู้ในความแตกต่างของแต่ละคนและเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์แต่ละคน รู้ว่าเราควรจะใช้วิธีไหนในการสื่อสารกับผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ รู้วิธีการที่จะใช้จิตวิทยาหรือการสื่อสารในรูปแบบไหน ที่จะได้รับความร่วมมืออย่างดีในการขับเคลื่อนการทำงาน ให้งานของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้แบบง่ายๆ